ไอ้เหี้ยเราต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้ตอน 01:20 จริงเหรอวะ
ไป
เออกูต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้ด้วยวันนี้
ไปที่อะไร
เกมมันจะมีอะไรมันแค่เกมโง่ๆเกมนึง
Wiltshire, England. Cult member April North remains at the site of her abandoned wedding after the sudden, tragic death of her fiancé.
ไม่ใช่ประเทศอังกฤษภายใน
Skip ได้ไหม
In a raging frenzy of grief,
ใช่ skip ไปเลย ก็ได้
ถ้ามึงจะรู้ไหมเนี่ยว่าต้องทำอะไร
เออช่างหัวแม่ง
อ้าว
มัน
เฮ้ยคนเขาเล่นจบมาแล้วแล้วเขาก็รู้ได้ Let's go
มันด่านใหม่ไงเดี๋ยวอันเนี้ย
ด่านใหม่พี่ไม่เคยเล่น แล้วเนี่ยผู้หญิงไม่มีหัว
ไม่เหมือนกันถอดหัวทิ้งไว้ กระสืออะดิ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเปิดไม่ได้ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
Let's go
ใช่เปล่าตรงนี้มันที่ทำพิธี
เหี้ย ว้าย
นี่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 กูมาส่องเลยมึงมาเหอะ
เปล่า
กูมีปืนกูมีปืนกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดให้งามเลิศในปัตตภี
ไอ้เหี้ยอุ้ยดูได้ด้วยไอ้เหี้ยมีก้อนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไหน
อันนี้มันเข้ามามิติผีไม่ใช่เหรออันเนี้ย
เรือซากศพ
อ๋อ
เข้าไปได้ด้วยเหรอ
ว้าย
อ้าวอ้าวอ้าว
เหยียบไม่ได้
อ้อ
เค้กมันต้องเอาไปทำอะไรวะเค้ก
หรือมันต้องเข้ามิติวะ
เพื่อ
ใช่เหรอต้องเอาเค้กไปล่ออะไรในมิติเหรอ
มั้ง ผีในมิติเขาอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้กินเค้กก็ได้ไงพี่
เออ
โอ้โฮ
เออเราก็ต้องเป็นเดลิเวอรี่ไปส่งให้เขาแบบสวัสดีครับมาส่งเค้กครับไอ้ผีหน้าโง่ตัวไหนสั่งเค้กครับโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
<chuckles>
เฮ้ยพี่ดูเขารอเค้กนานเกินเขาเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
เขายังอ้าปากอยู่สายฟ้าเขายังรองับเค้ก
ชื่อเรื่องอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไร
อยู่
ใครโดนตอกไว้
จ้าเอ๋ไหนมึงมาอยู่นี่มึงมา
ไปแล้วเยอะไปแล้วขี้มึน
พ่อมึงเออมึงพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
มึน
มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น
<chuckles>
เฮ้ยเหี้ย
มึงโง่เออ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันไม่ได้ alert
เหี้ยตกใจเหี้ย
กูก็เคาะได้เออ เออ
ขอร้องเลยว่ะพี่ What the fuck
เฮ้ยอะไรวิ่งไป
เข้ามาเร็วสายฟ้า
นี่ป่ะต้องเอาเค้กให้นี่ป่ะ ใช่ป่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อต้องเอาเค้กให้ไอ้ตัวเลื้อยๆในมิติผี
ควรเลื้อย
จับมัน
อ้าวอ๋อมันคือ
ด้วยนะ
เออไปแล้วก็ไปทำพิธีแล้วก็ไปทำพิธีเหรอ
หัว เออแล้วก็ให้พี่มารับการไป
ฮะ
อ้าว
ทำอะไร
การ
กด อ้า มันคือหัวคนเนี่ย
อีมันตัวอะไรอะ
เออแล้วก็น่าจะต้องเอาไปใส่ปะเอาไปใส่
สเปิร์มเหรอ
อะไรนะสเปิร์ม
ใช่ใช่ใช่มันต้องเอาไป
เอาไปใส่อ๋อเอาไปใส่หัวไอ้พวกคนที่ว่าหัวมันขาดอ่ะ
นี่ปะ
นี่ไม่ใช่หน้าบ้านนะ
นี่ไง
อ๋อแล้วก็เอาพวกมาฝัง
พี่มัดพั่วเออ
พวก เออ
ถ้ามึงฟื้นคืนชีพได้ไงเนี่ย
เออมันไปเกมพี่จะไปเอาอะไรกับมันมากวะ
นี่ไง ผีมันก็จะ alert ตามสูตรผีก็จะ alert ล่าแล้วอันเนี้ยล่าแล้ว ไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวมันก็ออกมาหา
ไอพี่มัดไอพี่มัดพี่
เหรอ ทำอะไรอะ
พี่ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปอยู่ไหน
อยู่หน้ากระจกที่พี่เพิ่งออกมาเมื่อกี้
เฮียตัง
แล้วก็เข้าจุกผีไม่ได้อะ
ไม่มันไม่ได้มันได้แค่ stun stun
นี่ไอ้ผีหน้าโง่กูอยู่นี่หวาย
หนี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 
หวาย หวาย
หนีมันได้แค่ stun
ผีเข้ากระจกไปดิ กูเข้ากระจกไปแล้ว
เอา เอาไอพี่มัดไอ นี่อันนี้เหรอ
เนี่ย
ได้ยังได้ยัง
เออ
ได้แล้ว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 
นี่ไงเอามาฝัง
พี่มัด พัวอยู่กับพี่
อะไร เอาเตรียมเตรียมเตรียม หันไปหามันหันไปหามันหน่อยด้านหลัง เดี๋ยวมันจะมา
ก็ให้พี่โดนไง
เอ้ากูจะฝังยังไง กูจะฝังยังไง
ไปพี่ไปโดนดูดิไปโดนดีดิ
ไหนอยู่ตรงไหน ว้ายแสบตาไม่ใช่
แวนออฟตัสโอ้โหเหี้ยจังหวะโคตรพอดีเลยสัส
เอาล่า
พี่มัด พี่ทำอะไรลงไป
ทำไมอะ
ผีล่า
ทำไมอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็อยู่ว่างๆ
โดนแน่สายฟ้ามึง
อยู่ไหนเดี๋ยวไปอยู่ไหน
อยู่ด้านนอกอะ โอเคพี่ลาก่อน
สตันเฉยๆเรียบร้อย เนี่ยหลังๆหลังๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยเฟสมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือมันจะแค่ติดสตัน
ไหนวะ
กูอยู่ไหนเนี่ยอันนี้กูอยู่มิตินอกหรือกูอยู่มิติในเนี่ย
มิติใน
มิตินาวเฮีย
มิตินา
มิตินาอู
เออ
นี่ก็ วิ่งกลับไปเอาพวกอีก
พี่มาพี่ต้องช่วยอะไรผมบ้างนะพี่
อยู่ไหนวะพวก โอ้ยก็ฮิวแล้วไง
กลายเป็นมัดไรประโยชน์
<laughs> ไปดิ
จ๊ะเอ๋ มีเข้ามิติเนี่ยมาแล้ว
นี่ไง
ไอ้สัส
ไม่ เอา bandage อันนี้ bandage พอดี
เออ
พอแล้วเหรอมันแค่นี้ก็พอแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ก็มันจะต้องได้
ต้องการอะไร
มันต้องได้สักคนหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆแต่เดี๋ยวหลังหลังหลังอะมันจะเอาหมดเลยทั้งคู่เลย
มันไม่เหมือนเกมผีมันเหมือนเกมไขปริศนา แล้วก็ใช้เวลา
ใช่แต่ตอนนี้ต้องทำอะไรต้องรีบเลยไอ้เหี้ยมันจะไปนอน
<laughs> ไม่กลัวเกมผีแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยพวกนี้มีเรียนพี่ คนถึงได้ถามกันว่าพี่เราจะเอาจริงเหรอ
อ๋อ
โอ้ย หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วอีนี่หลายรอบแล้วสัตว์ทำกูตกใจเนี่ย เค้กด้วย
ไปนอนดีกว่าหนีไปนอนแล้วกู
โอ้ย
โอ้
แย่ว่ะ
เอาไอ้เหี้ย แล้วพี่ปอนไปนอนกูโดนเลยคืออะไรวะ
ไปเข้ามิติเข้ามิติ
ลาไปที่ทำพิธีแม่งเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจับหัวมึงกดน้ำนะไอ้เหี้ย
เหรอ
เกงกินเนส พี่กูโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือกูวะ
ไม่โดน ไฟฟ้าโดนไฟฟ้าโดน
เอา
ไอ้เชี่ยกูอยู่หลังมึงมึงกูไม่ฆ่ากู
เอาเข้ามาเลย
กูอยู่หลังมึง
ไปแล้ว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 
เมื่อกี้นั่งอยู่หลังมันตลอดอะ
<laughs>
มันเป็นเรื่อง
สงสัยผมจะหล่อเกิน
หน้าตาคล้ายๆกันหรือเปล่า
เออไปนไปได้
สกินมาคล้ายๆกัน
ไปนไปได้นะ ผมอาจจะหน้าเหมือนสามีเธอก็ได้
อ๋อ
เฮียถ้าเกิดจะเลือกคู่ชีวิตมึงเลือกดีๆหน่อยมึงอย่าเลือกคนหน้าหล่อๆแบบกูได้ปะ
กรีดการ์ดใหญ่เลยเนาะ
เออกีการใหญ่เลยอะ
เจอคนหล่อแล้วกรีดการ์ดใหญ่เลย
อ่าเฮือ
โอเห็นคนหน้าตาดีไม่ได้ไง นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหกรีดการ์ดกรีดการ์ด โอ้โห
อืม
เป็นคนหล่อไม่ได้
เออเห็นคนหล่อไม่ได้เฮียรู้แล้วหน้าตาดีไงเออเป็นอย่างนี้แหละ หน้าขาวเกาหลีเงี้ยโอปป้า
<laughs>
โอ้โฮ ค่ะ What the fuck
ตาโตตากลมโต
ว้าเอาเฮียติด เอาเฮียติด
บอดี้บล็อกกูอีกสัตว์
เอาวะพี่ใครสักคนนึงต้องโดนอ่ะ เอา
ไม่โดนเห็นไหม
เอาสงบแล้วสงบแล้ว เห็นไหมผมว่าเธอทีเดียวเธอสงบเลย
โอ้โห
เออคนหล่อก็อย่างนี้แหละไอ้เฮีย
โอ้โหนี่เขากำลังกรีดการ์ดเนี่ยเราอุตส่าห์ล็อกเขาไว้
คนดังขนาดนั้นเนี่ยเออ เยี่ยมพี่
ให้ทำไงต่อ นั่งรอนั่งรอไอ้นี่เหรอประตูเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เฮียเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โหกรีดการ์ดใหญ่เลยอะ
โอ้โหเฮียยืนรอเลยยืนรอเลย
ไหน
มาครับงานพบปะ meeting แฟนๆครับ
เอ้ย
ไปไล่สัตว์ ไปไล่เฮีย
ไม่อีกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขนาดดีกายังลุมล้อมมาดูดิ
เอาด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เอ่อลงหลุมนิรภัยได้เฮียเจอกันพี่
อ้าไอสัตว์เอ้ยทำไมกูสตันไม่ได้
มันหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว เค้กมีแล้วเค้กมีแล้ว
เค้กนี้เค้กเหมือนด้านล่างตรงนี้ก็มีนะเหมือนตรงนี้ก็มีนะด้านนอก
ไม่มีอยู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 ่
ด้านนอกเหมือนจะมีหัวอยู่มั้ง อยู่ไหนวะสายฟ้า
ผมอยู่อีกมิติหนึ่งไงมาเอาหัว
ไปด้วย
เอาเฮีย
อ้าว อ้าวอ้าวมันไปจากไหนอะ
มันมาจากห้องข้างๆอะ อ๋อที่เด็กถือดอกไม้นี่หว่าไม่ใช่เจ้าสาว
อ้าวโดนอะไรอะโดนอะไรช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค มาพี่เรามาถึงครึ่งทางแล้ว
เนี่ยหัว5 5/10แล้วตอนนี้เราได้ตายได้อย่างสบายใจแล้ว
ใช่เรามาได้ครึ่งทางแล้วเราโคตรเก่งเลยวะ เสียงอยู่ข้างๆนี่เอง เอาไงดี
อ๋อเออ เนี่ยแหละลงล่างไหมอ้อม
เราอ้อมขึ้นไปด้านบนไม่ได้พี่
อ้าวเหรอ
ทางนี้คือทางขึ้นทางเดียวอ่ะ อ้าว ลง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 แม่ง เอาไอ้เชี่ยอะไรผม อ่า
อ้าวอะไรไม่กู เม็ดคิดอยู่ไหน
อ่า ตรงทางเดินมีปะ อ๋อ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  สรุปมันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ย
เอาไปไปอีกมิติหนึ่งดีกว่า
จะรอดเหรอ
ไม่จะทำอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อนี่ไงหัว เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งทะลุมิติมาเอาผมเลยเหรอ
อยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่อีกมิติหนึ่งอะพี่
อีกามันคาบไปด้านล่าง
เอ้า เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยนี่ ผมโดนอีกแล้วอ่ะพี่
อ่ะตัวบิดไปแล้วอะสายฟ้าตัวบิดไปแล้วอะ
ใช่ผมโดนอีกแล้ว
ไม่รู้มันไปเคาะอะไรอยู่ตรงไหน
เอาบ้าอีกแล้วไปพี่ไปโดนผีโหมกไป
อ่ะมันมาแล้ว น่าจะได้ของจริงแล้วทีเนี้ย
ไปแล้ว
ลาก่อน
อ่า โอ้ยเฮียคอบิดนะเออเอ๊ะ
ปรากฏว่าสายฟ้าไม่กลัว Devour แล้ว
ไอ้เฮียเล่นกับพี่เล่นกับพี่ไม่กลัวแล้วเนี่ย แต่ต้องมีพี่มาเล่นด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันเก็บอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยตายศพสวยวะ เอ้าไอ้เหี้ยขอโทษทีสายฟ้าเผื่อเอาตีนก่ายหน้า
นี่ทำไมฉากจบตัวมึงง่อยอย่างเลยวะไอ้เหี้ย